วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่านาฬิกาบนหน้าจอล็อกอันนี้ในเครื่องโทรศัพท์ Samsung Galaxy A50 Samsung เหมือนกันหมดนั่นแหละไม่น่าจะต่างกันหรอกไปดูเอาดูเทียบเคียงเอาน่าจะใกล้เคียงกันแหละอันนี้ นาฬิกาบนหน้าจอล็อกเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะแบบแรกก็คือเวลาคุณกดปุ่ม power ของเครื่องหนึ่งทีแล้วหน้าจอดำปิ๊ปีเนี่ยตรงหน้าจอนั้นน่ะสามารถมีนาฬิกาได้ซึ่งปัจจุบันรู้สึกโอเคนะผมว่าโอเคขึ้นกว่าแต่ก่อนเลยทำไมอ่ะ แต่ก่อนเป็นนาฬิกาบนหน้าจอดำๆมันนี่นะโอ้ไม่เคยดับเลยมันสว่างอยู่อย่างนั้นนะเป็นนาฬิกาวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหเปลืองแบตเว้ยมันแล้วเราก็ไม่ได้ดูอยู่ตลอด24ชั่วโมงหรอกมันจะไปลอยอยู่ทำอะไรล่ะเราก็เลยปิดไปซะเลยแต่ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือ ถ้าอยากจะเห็นก็เอามือเคาะๆที่หน้าจอสัก2เที่ยวนาฬิกาก็จะปรากฏขึ้นมามันก็จะสว่างสักพักแล้วมันก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง นะ อีกอันหนึ่งก็คือเวลาเรากดปุ่ม power เพื่อดับหน้าจอดำๆแล้วเนี่ยกดปุ่ม power อีกหนึ่งทีเนี่ยหน้าจอมันจะสว่างขึ้นมาอันนั้นน่ะมันจะมี wallpaper แล้วก็มีนาฬิกาอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งเรือนอันนี้ก็สามารถปรับได้มันปรับได้ทั้ง2นาฬิกานั่นแหละมันเป็นนาฬิกาบนหน้าจอล็อกทั้ง2อันน่ะอันเนี้ยสามารถตั้งค่าได้บางคนบอกว่าไอ้นาฬิกาบนหน้าจอดำๆไม่เอาได้ไหมได้ก็ปิดเอาสิมันจะไปยากอะไรล่ะแต่หน้าจอล็อกที่กดปุ่ม power แล้วสว่างขึ้นมาหนึ่งทีเนี่ยนะ อันนี้ปิดไม่ได้นะพี่อันนี้ได้แค่เปลี่ยนรูปทรงเฉยๆเพราะมันก็ไม่ได้รบกวนอะไรพี่อยู่แล้วนะพี่ปกติพี่จะดูมันไม่ไปดูเนี่ยนะสแกนลายนิ้วมือก็ไม่เคยเห็นมันอยู่แล้วพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดแบบบางทีก็อยากดูเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่ตามใจอันนี้ตั้งได้เราไปตั้งนาฬิกาตั้งยังไงเราตั้งค่าอะไรได้บ้าง เราก็ไปดูกันอันนี้เข้าไปในตั้งค่านะจ๊ะรู้สึกภูกันมันเล็กเหลือเกิน เข้าไปในตั้งค่าปั๊บ เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างซะหน่อยหนึ่งนะคุณก็จะเห็นคำว่า ล็อกหน้าจออยู่ตรงนี้นะกดลงไปอันนี้คำถามแรกก็คือไม่เอานาฬิกาบนหน้าจอดำๆได้ไหมไอ้หน้าจอดำแต่ปีๆเนี่ยนะไม่เอาได้ไหมเปลืองแบตอันนี้ถ้าเปลืองแบตปิดเลยพี่อันนี้ครับเขาเรียกตัวเองว่า always on display พูดถูกไหมเนี่ยคงถูกนะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงก็อย่าถือสากันเลยครับพูดกับพูดเถอะ ถ้าไม่ชอบก็ปิดซะตอนนี้มันเปิดอยู่ถ้าเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเปิดอยู่นะพี่ก็ทำให้มันปิดซะ อันนี้จะทดลองให้ดูปิดทำไมเรา แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีกสักหน่อยนึงโอ้ยเกินแล้วไม่ใช่ เรามาเลือกคำว่านี่รูปแบบนาฬิกาตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้จะเอานาฬิกาแบบไหนยังไงตั้งสีตั้งสันอะไรเนี่ยนะมาดูกันเอาอย่างแรกเลยกดลงไป เมื่อกดลงมาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เลือกระหว่างล็อกหน้าจอกับ always display คืออันนี้หน้าจอดำปิ๊บปีเดี๋ยวตั้งทีหลังเอาหน้าจอตอนที่มี wallpaper ก่อนนะตอนที่ wallpaper ก็กดลงไปบน ล็อกหน้าจอเขาก็จะมีตัวอย่างขึ้นมาให้คุณเห็นเลยหน้าจอล็อกปกติมันจะเป็นแบบนี้ที่เป็น wallpaper ที่มันสวยๆเนี่ยนะเราก็ไปโหลดธีมโหลดเทอมมาคืออยากได้ wallpaper ไม่ใช่อะไรหรอกอย่างอื่นไม่ได้อยากเลยมาอันนี้เนี่ยนาฬิกาบนตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะมันมีชนิดให้คุณเลือกนี่มีชนิดให้เลือกคุณก็รูดเอาตรงเนี้ย <coughs> อันนี้เป็นนาฬิกาแบบเข็มนะพี่พี่มันเอาแบบเข็มไม่เอาโอเคก็มีรูดมันตั้งแต่อันแรกเลยอันแรกอันแรกเนาะกดลงไปจึก อันที่สองนี่มันก็ให้คุณเลือกเอาเนี่ยเลือกเอาเลยคุณจะเอานาฬิกาทรงไหนเนี่ยนะพี่ก็เลือกเอาเลยรูดไปเลือกเอานี่รูดไปเลือกเอาเลย อ๋อ ใหญ่พอไหมใหญ่พอไหม นาฬิกาอะไรอ่ะพี่มันไม่ค่อยนั่นเลยนะช่างมันเถอะเอาสักอันก็แล้วกันพี่ก็เลือกออกมาสักอันหนึ่งนะพี่นะมีทั้งเข็มทั้งเข็มอะไรเนี่ยนะ โอ้เยอะแยะไปหมดอันนี้ก็ไปเลือกโหลดเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาโหลดไม่เอาโหลดไม่เอาโหลด ไปเลือกหาโหลดเอาด้วยก็ได้นะคือคุณมาถึงอันสุดท้ายเนี่ยนะคุณเขาให้คุณไปหาโหลดเอาได้มันจะมีให้คุณโหลดเลยเป็น add-on น่ะนะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกอันนึงแล้วกัน ไปดูบนหน้าจอดำๆอันนี้ค่อยไปหาโหลดเดี๋ยวจะไปทำให้ดูอันนี้เอาทั้งอันหนึ่งก็แล้วกันนะเลือกขึ้นมา เอาไหนดีเอาโตโตไม่เอา เป็นโอเคเอานี้ก็แล้วกันเสร็จแล้ว เลือกสีได้นะเช่น wallpaper เราอาจจะมีสีที่แบบโอ้โหอ่านไม่ออกเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้านาฬิกาเป็นสีขาวแบบนี้หมายถึงตัวหนังสือที่นาฬิกาเป็นสีขาวอย่างนี้วอลเปเปอร์เราอ่อนๆมากๆเนี่ยมันไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเราก็อยากได้เป็นสีอื่นเนี่ยคุณก็สามารถมาเลือกได้นี่คำว่าสีอยู่ตรงนี้กดลงไปบนคำว่าสีเลยพี่นี่กดจึ๊ก เขาจะมีสีให้คุณเลือกนี่เห็นไหมกดจึ๊ก โอ้อ่อนเหลือเกิน อ่อนเหลือเกิน เนี่ยคุณก็เลือกเป็นสีรุ้งเลยนะอะไรประมาณเนี้ยนะพี่หรือว่าถ้าไม่สาแก่ใจครับพี่กดอันสุดท้ายนี่มันจะให้เลือกโทนสีเลยกดลงไปนะแล้วคุณก็เลือกโทนสีเลยคุณจะเอาสีไหนล่ะเอาสีน้ำเงินก็แล้วกันคุณก็แตะลงไปจะเอาสีโทนไหนพี่แตะเอาเลยนะเอาเขียวเอาเขียวก็ได้เขียวเข้มๆหน่อยเขียวเข้มๆจึ๊กลงไปมันก็จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะ จะเอาอ่อนมากอ่อนน้อยนี่มันให้ปรับด้วยนะนี่ปรับได้ด้วยเอาอ่อนมากอ่อนน้อย มันเป็นยังไงหนอ ช่างมันเถอะเอาเข้มๆไว้ก่อนไม่เข้มจะไปเห็นได้ยังไงเสร็จแล้วเมื่อเราเลือกสีเสร็จเราก็กดเรียบร้อยเรียบร้อยจึ๊ก เราก็จะเห็นว่านาฬิกาของเราเนี่ย มันออกเป็นเขียวเข้มๆเห็นไหมเราสามารถปรับสีปรับแสงได้นะไม่ได้ปรับแสงไม่ได้ปรับได้สีโอเค เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราคิดว่าเราพอใจแล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยนี้อีกหนึ่งครั้งนะเลือกนาฬิกาบนหน้าจอล็อกแบบนี้เสร็จปั๊บเราก็ได้แล้วนาฬิกาโอเคไม่ทำให้ดูนะไปกดดูเองก็แล้วกัน กดไม่ได้เดี๋ยวคลิปวิดีโอหยุดโอเคมาหลังจากนั้นเราก็ไปกดที่รูปแบบนาฬิกาอีกรอบหนึ่งนะเพื่อไปตั้งนาฬิกาบนหน้าจอล็อกดำๆอ่ะไอ้ดำๆเนี่ยนะเราก็มากดนี่ always on display นี่พี่นะแล้วเขาก็จะให้คุณเลือกอันนี้เคยตั้งไว้แล้วเป็นสีเขียวๆอย่างนี้เนี่ยนะพี่นะอันนี้ก็เหมือนกันนาฬิกาบนหน้าจอเนี่ยมันมีให้คุณเลือกเนี่ยนะคุณก็มาจิ้มจิ้มเอาเนี่ยจิ้มเลือกเอาเลยเนี่ยไล่ไปเลยนี่พี่เลือกเอาเลยนะ จะเอาเข็มเอาแข็มอะไรได้หมด นะ <coughs> แล้วก็ อะไรอะหลงโอ้มีใส่คลิปใส่โอ้พอเฮ้อะพี่ โอ้อะไรอ่ะวันเกิดฉันทั้งวันนัดพบชูใครวะล้างรถตอนตีหนึ่งใครจะล้างวันนั่นเหรอ โอ้ยเอาปฏิทินเหรอหรือจะอะไรนี่ตรงนี้ก็มีอีกนะนอกนั้นคุณก็ไปกดเอาละกันละที่สำคัญคุณก็สามารถไปเลือกนี่โตตรงนี้ ไปโหลดได้หมายถึงว่าคุณก็ไปโหลดมาได้นี่กดจึ๊ก เขาก็จะให้คุณเข้าไป Galaxy Theme เนี่ยนะมันก็จะมี Galaxy Theme เดี๋ยว นี่ตรงนี้ add on นี่ add on อยู่ตรงนี้นี่นะเขาก็จะเป็นนาฬิกาให้คุณเนี่ยนะโอ้ มันเยอะมันเยอะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งว่ากรุณาก่อนจะกดดูด้วยนะเสียตังค์หรือเปล่าเนี่ยมันจะมีเนี่ยเสียตังค์เนี่ยนะถ้าไม่อยากเสียตังค์ไปกดยอดนิยมข้างบนเลยพี่นี่ยอดนิยมเนี่ยมันก็จะมีของฟรีให้คุณใช้แต่ก่อนจะกดก็ดูก่อนนะบางอันมันก็เสียตังค์เหมือนกันมันแทรกๆอยู่เนี่ยนะพี่นะ พี่ก็เลือกเอาสักอันหนึ่งอันนี้พี่ก็โหลดลงมาเนี่ยกดจึ๊กโหลด อะไรอ่ะ อะไรอ่ะนั่นแหละนะเราก็กดโหลดอยากได้ก็โหลดสมมุติเฉยๆพี่ก็ไปไล่ดูเอาชอบอันไหนก็พี่ก็โหลดเอามันจะไปยากอะไรพี่ก็โหลดลงมาโหลดปึ๊กลงไปจึก ก็กดให้มันดาวน์โหลดนอกนั้นพี่ก็ไปไล่ดู มีดาวด้วยมี5ดาวแล้วก็กดใช้งานกดใช้งานแล้วกดใช้งานเป็นไงมั่ง เดี๋ยวไปไหน ยังไม่ได้กดใช้ กดใช้งานก่อน นี่เขาก็จะมี นาฬิกาและรูปภาพหรือจะเอาแต่รูปภาพเท่านั้นมันก็มีให้คุณเลือกนะมันก็ถ้าเป็นชุดหรือเป็นแต่ภาพ ไหนอนุด่วนนี่อันนี้ถ้าเอาแต่รูปอย่างนี้นะถ้าเอารูปด้วยนาฬิกาด้วยก็จะเป็นแบบนี้โอเคไหมไม่รู้อ่ะคุณก็เลือกเอาคุณก็กดเลยก็กดเลือกเอาติ๊กนี่มันจะติ๊กให้คุณว่านาฬิกากับรูปเอาอันนี้ไหมไม่เอาคุณก็ไปกดเลือกเอาแต่รูปก็แล้วแต่ตามใจ เมื่อเลือกเสร็จแล้วคุณก็ไปกดคำว่าเรียบร้อยมันก็จะกลายเป็นนาฬิกาบนหน้าจอล้อมีรูปร่างแบบเนี้ยให้คุณนะเลือกเอาได้ตามใจชอบ ไม่เลือกเพราะไม่ทำ <laughs> ก็ เอามาทำให้ดูเฉยๆว่ามันจะมีของให้คุณเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยบางคนบอกโอ้โหน่ารักอ่ะโอ้น่ารักอ่ะแบตก็หายด้วยน่ารักอ่ะมีโอ้มีธงชาติไทยด้วย โอ้น่ารักอ่ะ นะเนี่ยคุณก็ไปเลือกเอาโอ้โหเต็มไปหมดเลย <coughs> นาฬิกาบนหน้าจอล็อกมันเยอะเกินไปไหมเนี่ยโอ้ส่วนใหญ่จะเสียตังค์วิโอ้ยโอ้ยข้างล่างก็มีฟรีอยู่นะมีฟรีอยู่มีฟรีมีฟรีมีฟรี นะ โอเคช่างมันเถอะพอแล้วกดย้อนกลับโอเค ก็มาเลือกเอาเลือกตามใจชอบเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยก็แบบเดียวกันก็คือเลือกนาฬิกาที่คุณชอบขึ้นมาก่อนเอา <coughs> สักอันก็แล้วกันแล้วเราก็มาเลือก เราคิดว่าชอบอันไหนคุณก็เลือกอันนั้นนะแล้วคุณก็จะไปโหลดมาโหลดอะไรก็โหลดไปแล้วก็มาเลือกสีเลือกสรรได้เปล่าก็ไม่รู้เอาเลือกเอาก็แล้วกันมันจะเลือกสีได้ตรงนี้เราก็กดเลือกสี มันก็จะมีให้คุณเลือกเป็นสีฟ้าก็ได้นะหรือจะเอาเป็นสี <coughs> สีรุ้งก็ได้แต่รู้สึกว่ามันจะมีให้เลือกสีอย่างอื่นนะหมายถึงว่ามันเลือกโทนสีไม่ได้เหมือนตัวเมื่อกี้ <laughs> อันนี้นี่มีจำกัดสีให้เอาเท่าที่ได้หรือว่าจะไม่เอา เอาสีขาวก็มากดอันนี้นอกนั้นก็เป็นสีสีไปเลือกเอาก็แล้วกันเอาสักอันหนึ่งนะ โอเคไหม เลือกไปเถอะเดี๋ยวก็ปิด <laughs> โอเค เพราะเราไม่ชอบนาฬิกาบนหน้าจอล็อกดำๆแบบนี้เราไม่ได้ใช้เรากดเรียบร้อยเสร็จแล้วอยากได้เท่าไหร่กดเรียบร้อยกดเรียบร้อยก็คือตั้งค่าเรียบร้อยไม่มีอะไรมากมายอันนี้ก็เป็นการตั้งค่านาฬิกาบนหน้าจอล็อกปิดซะนี่นี่ปิด always display อย่างนี้นี่ปิดจึ๊กก็จบเลยพี่บนนาฬิกามันก็ไม่มีแล้วแล้วตั้งไปทำไมตั้งให้ดูเฉยๆนะผมไม่ได้อยากใช้งานหรอกจะบอกให้ อันนี้ถ้าเราคนชอบใช้ไงเขาก็จะมีฟังก์ชันให้คุณเลือกอันนี้ ต้องบอกว่า เห็นอยู่ยี่ห้อเดียวนะที่มีหลากหลายมากมายขนาดนี้ให้เลือกนะยี่ห้ออื่นนี่ น้อยยี่ห้อที่จะมีเอาง่ายๆดีกว่า ตั้งค่านาฬิกาบนหน้าจอล็อกไอ้ดำๆ always display เขาเนี่ยนะรู้สึกว่า เห็นอยู่ยี่ห้อเดียวเนี่ยนะยี่ห้ออื่นไม่แน่ใจเลยไม่แน่ใจเลยว่ามีไหมไม่แน่ใจแต่เท่าที่ผ่านตาไม่เห็นเห็น vivo อีกอันหนึ่งที่มีนะอย่างอื่นเท่าที่เห็นนะเห็นแวบๆผ่านๆตาแต่ตั้งละเอียดขนาดไหนไม่รู้ว่าไม่อยู่ในมือแล้วอย่ามาผ่ามันจะบอกให้ <laughs> อันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับการตั้งค่านาฬิกาบนหน้าจอล็อกในเครื่อง Samsung A50 ก็ประมาณนี้แหละเอามาฝากกันน่าจะครบแล้วล่ะเยอะเลยยาวเลยละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ